สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คลิปจะได้กระจายนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับดาวโจนส์ที่ให้ไปนะคะ ล่าสุดนะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี เข้าที่เด่นเก้าวิ่งรูดนะคะ แต่มาเบิ้ลเนาะเก้าหนึ่งหนึ่ง โอ้ยน่าเสียดายนะคะเก้าไปอยู่หลักร้อยนะคะเพื่อนๆจ๋า แต่ว่าล่างนะคะแปดห้าเข้าที่ตารางนะคะแปดห้าค่ะ ใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนดาวโจนส์ปกติคืนนี้มีหรือเปล่า มีหรือเปล่าเนาะคืนวันเสาร์น่าจะไม่มีนะคะเพื่อนจ๋าอ่ะวันนี้ให้อ่าดาวโจนส์รอบเดียวนะคะ รอบ วี ไอ พี นะคะ คืนคืนนี้นะ สำหรับคืนนี้เนาะอ่ะแอดก็ให้หลายแนวทางก็จำมันวันที่ผิดด้วยนะบางทีเนาะ อ่ะ น่าจะไม่มีเนาะคืนวันเสาร์นะคะเพื่อนจะมีแต่ วี ไอ พี หรือเปล่าเสาร์อาทิตย์ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะของคืนนี้นะคะแอดให้เด่นเก้าเด่นแปดนะคะ ระวังหกกับหัวเป็นเก้า เก้ากับหัวเป็นหกด้วยเด้อ ชอบก็จดไว้แคปไว้จากใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ลองหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ แอดอยาก จะเพิ่มไปอีกชุดหนึ่งแต่ไม่ไม่เพิ่มดีกว่าเนาะมันจะเยอะเกินนะคะแอดอยากจะเพิ่มที่เก้าสามให้นะคะแต่ไม่เป็นไรเนาะตัวเจาะหลุดก็ยังเข้าวิ่งรูดเนาะอ่ะ นี่แหละมันจะมาตัวที่แอดเน้นให้นี่แหละนะคะ อ่ะชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาทางช่องลงให้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า